สวัสดีครับพบผมช่อง SHIRO MOE GAME ครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแวนการ์ดภาษาไทยนะครับ นี่เบลวิด้าไทเกิลนะครับ g-cb07 นะ จริงๆเขาจะถ่าย2กล่องแหละ แต่อีกกล่องหนึ่งรีบไปหน่อยครับ ใจร้อนใจร้อน มาถึงปุ๊บแกะปั๊บลืมไปเร็วต้องถ่าย กล่องที่แล้วผมได้ประมาณนี้นะครับ SP 4แบบ อ้าว อีกแบบหนึ่งน่าจะอยู่ในกล่องนี้แหละเรนเดียคอรัน แล้วก็เป็นของดูโอนะครับผม แล้วส่วนอีกตัวหนึ่งผมได้เป็น GR นะ กล่องแรก รีบเปิด ใจร้อนไปหน่อยไม่ทันได้ถ่ายคลิป เรามาเปิดกล่องที่2กันเลยนะครับ ช่องเก่าของเราคือ Otaku Fighter นะ แต่ว่าถามเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ถ่าย ก็เลยไม่ได้ลงช่องเขาให้แล้ว ส่วนตัวชอบพิซซึมมากนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเล่นอันจูกับฮาร์โมนีจะเก่งกว่านะ ยังไม่มีใครถามเลย เปิดมาได้ชูชูนะครับ ได้เป็นของชูชูนะ SP Pack ชูชู ต้องบอกเลยว่า ได้ไปก็แค่นั้นครับ เพราะมี SP ทุกตัวอยู่แล้ว นี่เป็นไง เหมือนโม้เหมือนขี้โม้ไว้ก่อน ขิงไว้ก่อน ก็จริงๆเหมาไว้1คาร์ตันนะครับ แต่ว่าเลื่อนนะครับบุชโรสเลื่อนเป็นออกวันศุกร์หน้าเลยนี่คือการเปิดของผมนะ ผมจะแยกใบสุดท้ายไว้ และเปิดใบอื่นแยกระดับการ์ดก่อนนะครับ Common Common Rare ตัวนี้น่าจะ double rare นะ แต่ว่ามันไม่ได้เขียนว่า double rare ไว้ มันเขียนมันไว้ Common Rare double rare ผมบอกเลยว่าตัวจำเป็นนะครับ ออกน้อยมาก ตัวจำเป็นนะ อย่างกล่องเมื่อกี้ที่เปิดไปก่อนนะเนี่ย ออกใบเดียว น้ำตาจะไหลอ่ะ แล้วก็PG ที่ใส่ได้6ใบ กล่องที่แล้วออกใบเดียว แล้วแบบถ้าต้องการ6ใบนี้ก็ต้องใส่ ซื้อ6มา แล้วผมเองก็เป็นคนที่เล่นเงือกทุกสายด้วย คือปกติอ่ะคนจะเล่นอันจูฮาร์โมนีรวมกันใช่ไหม แต่ผมก็จะจัด3 deck อันจูล้วนฮาร์โมนีล้วน อันนี้ปิซึมชอบมาก ส่วนตัวเป็นคนชอบปิซึมมากนะครับ ในบรรดาสายทั้งหมดของโบวิด้าณปัจจุบันนะ อยากได้เมกิโดอยู่เหมือนกันครับ แต่ถ้าเทียบระหว่าง เมกิโดกับ GRSP รู้สึกว่าอยากได้ GRSP มากกว่าเยอะเลย อาเดียว คอมมอน ก็แล้วเดี๋ยวพอ ประมาณอาทิตย์หน้าอ่ะน่าจะอาทิตย์หน้าแหละของมาส่ง เดี๋ยวจะมาเปิดกัน1คาร์ตันเลย คลิปละ6กล่อง สงสัยจะได้เล่นปิซึมสมใจละ2กล่อง เงือกจริงๆสวยมากอะผมอยากให้มีฟอยล์ทุกใบเลยด้วยซ้ำ รู้สึกว่าหลังสุดนะครับ จะมีสิทธิ์เป็นแค่2อย่างคือ Double R กับ Triple R แล้วก็ที่เหลือเป็น Rate SP เนาะ ไม่มีต่ำกว่านั้นแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่า SP เราจะได้ตัวอะไรมั่ง ต้องบอกว่าชุดนี้นะครับ ผมเคยซื้อเงือกแบบชุดก่อนหน้านี้อยู่อะ เงือกมันการ์ดมันจะออกประมาณนี้ใช่ไหม แล้วกลายเป็นว่า <laughs> common ออกน้อยกว่าหัว rare <laughs> จำได้ดีเลยแล้วของ common ไม่พอใช้ใน deck ตัวเองครับ เก่งเก่ง นี่ก็ออกน้อยนะ เฮ้ย รอบนี้ PG Duo ออกเยอะโดดขากล้อง PG Duo ออกเยอะมากเลย เรื่องนั้นไม่สำคัญ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เรามาที่ลุ้นอันนี้กันดีกว่า โอเค กล่องที่แล้วออกใบเดียวครับ ชิซุคุ ยังไม่ออกนะฮะ อันนี้เป็น double rare เจนการ์ดอันนี้ก็เป็น double rare นะครับ SP ซ้ำครับกล่องเมื่อกี้เลย เป็นของ Duo นะครับ BR Amazing อันนี้เป็น PG เป็น double rare นะครับ อันนี้ PG ออกน้อยมาก อันนี้ก็ double rare นะครับ อันนี้ triple rare แล้วก็ อ๋อซ้ำกับกล่อง <laughs> ผมได้กล่องที่แล้วแล้วสองตัวเหมือนกันเป๊ะเลย เอ้ย เหมือนกัน3ใบเลย บอกนะว่าใบต่อไปก็ใบเดียวกัน อันจู กล่องละใบได้มั้งครับ อันนี้ที่เป็นแรเนาะ อันนี้ก็ triple rare อันนี้การ์ด reprint นะครับ อันนี้คอรัล อันนี้ของสายรีวีเอลนะครับ ผมชอบ แล้วก็เรนเดียร์เฮ้ย ผมได้เหมือนบล็อกที่แล้วเลย แต่บล็อกที่แล้วได้ GR ด้วย สงสัยบล็อกนี้จะเกลือนะครับ อ้าว เหมือนกันเป๊ะครับ 2บล็อก เดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวหาให้ดู นี่เหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ กับบล็อกที่แล้ว 2กล่องเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะ ถึงจะเป็นแค่ GR ก็เถอะ แต่ผมว่าคุ้มเลย ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น ของแวนการ์ดภาษาไทยก็จะเป็นการรีวิวของที่เป็นชุดเซตคีกับฮิวนะครับ เป็นการบนแบบเบาบาง ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้ว